ออกครับ
เกมลูกนี้แหละกองบุรีรัมย์เสิร์ฟเกมลูกนี้แหละ
0-0
ไกลแล้ว
เปลี่ยนทรงครับ
เฮ้ยเกม
0-0
ปาดขนาดอยู่ในไลฟ์สดเจ้าก็โดนบ่
ออกครับ
ฟอด ในไลฟ์สดก็โดน นอกไลฟ์สดก็โดน
0-0
สรุป
ได้แต้มครับ
เกมเป็นโกงดอกโอ้ตายเงินกันแล้วขาดอก
ปาดฟอดคือรับเลยนะ
1-0ได้แต้มครับ 2-0ได้แต้มครับ 3-0เปลี่ยนทรงครับ 0-3เปลี่ยนทรงครับ 3-0
พี่จ้อยสารคามใจเย็น
เปลี่ยนทรงครับ
สวัสดีครับกลับแล้วครับ
<laughs> พี่จ้อยโดนทุกแผล
0-3ได้แต้มครับ 1-3 3-1เปลี่ยนทรงครับ 1-3
โอ้ดี
ลงครับ
ปาด หัวแรกตีนโดยตรงเลยนี่แหละ
ไม่ราคาไปครับ
2-3
โอ้
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ได้แต้ม
ได้หลบแน่นอน
3-3 เปลี่ยนส่งครับ
มารับมารับมารับโอ้โอ้เปิด
3-3
แป๊บนึงนะครับ
มาเสิร์ฟ โอ้มาเสิร์ฟ อะไร54เอาไป800พี่
ไม้ ไม้ ไม้
4
รออะไรอยู่วะ
แต่ซี่ซี่แล้วหันขาไอ
เต็มเดียวกัน 4-4 กับ4 เท่าก็เต็มเดียวกัน
เปลี่ยนทรงครับ
ไม่ต้องพูด
4-4 ได้แต้มครับ
ให้เล่นยากเนี่ย บางโอก็เล่นยาก
โอ้โห ทางนู่นดิ
ได้แต้มส่งต่อนะครับ
เอ้าอะไร
5-4
โอ้
เปลี่ยนทรงครับ
มาเสิร์ฟ
เอามือรับไป มือรับ
1,000
ครับผมเอา2,000ก็ไป2,000
ได้
ครับผม
4-5
หน้าคาเฮาวางไหน
ดีครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรงครับ
เครื่องรอบน่ารักเธอ
เดี๋ยวนะครับ มีกรรมการเข้าสนาม
พี่นี่แบ่งแขก200นะผมให้ตา200
5-4
เฮ้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรงครับ
หัวก็ต้องรอเกมต่อไปนะ มันจะโยนเหรียญอยู่นะรอเกมต่อไป
4-5
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ได้แต้ม
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ส่งต่อนะครับ 5-5
11 12ครับเออ12 13แต้มเดียวบางหนึ่งเกี้ยว
เปลี่ยนส่งครับ หลังเท้าส่งนะครับ 5-5
มากรถเด็
อ่า
ได้แต้มครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
พี่เกียรติอะไรนะ
เกียรติเอาไป1,000
แสดงว่ามันปั่นมาแฮง
หลังเท้าส่งต่อนะครับ 6-5 ลงครับ
พี่ยงมีแผลไหมนี่พี่
หัวส่งนะครับ 5-6
ไม่ได้ยินเลยอ่ะอยู่ไกลเกินมอไซค์มอไซค์
เดี๋ยว
เอาคนละ
หากินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ตายแล้ว
ได้แต้มนะครับ
โอ้
โอ้ใส่ จัดเอาเลย
ก่อนมาก่อนลงมาก่อยขาลอยโอ้โห
หัวส่งต่อนะครับ
ใส่
6-6
บาด
ออกครับ 6-6 เปลี่ยนส่งครับ
โอ้สุดสี หัวเก่ง หัวเก่ง
6-6
แลกได้ขนาดนี้
ออกครับ
เสือแพงใช่ปะ
ต้นฝูงงงเลย
เมื่อรับเมื่อรับ
มงจนออกเนาะ
6
ผ่า
ได้แต้มครับ
มีรองเท้าสวมอยู่เลย
มาเสือมาเสือ มาเสือน้อย
ส่งต่อนะครับ 7-6
ต้นฟุก
ถ้าพี่เกียรติเมื่อกี้กัน
เปลี่ยนส่งครับ
เชียร์อะไร
ใจคอไหม
มาเสือมาเสือ
มาเสือพันครับผม
พอเดียวไหม
6 7
เดียว เดียว
ดูเสร็จ
ซันแบ็กมาเลเซีย
เฮ้ยมอไซค์
โอ้ยเกือบแล้วมอไซค์
พอเดียวไหม เดียว
มาเสืออยู่นะครับ
เดียวเนี่ย หรือจิกเซนเนี่ย
มากินเลยพี่
เฮ้ยโจ้ยเอาเลยขี่เซนเลย
มาเอาที่ขีดมา
เสียเบิร์ดบอกขี่เซนเลย
ง่ายย่องไป
โอ้ย
ออกครับ
นิดเดียว
ได้แต้ม
นิดเดียวเท่านั้น
นี่แน่นี่แน่
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
8-6
เฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนทรงครับ
หรือยัง
มันจะได้เสียกัน
หรือยังไม่เอา
หาเลยหาเลยหา
เหรียญละร้อยไปสองเหรียญ
6-8
แป๊บนึงต้องแต้มเท่าแป๊บนึง
พี่สอนจะบังสิ
เฮ้ยเฮ้ยตัวฟุกลบอ่ะ
ลงครับ
ฟอนไม่คิดจะลบเลยเว้ยโอ้โห
หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวแบ่งไงแบ่งไง
หลังเท้าส่งต่อนะครับ 8-6
หลัง ซันแบ็ก
เออแบบนี้สิ
ได้แต้มครับ
เราก็ตะกร้อไทยเหมือนกัน3 โล
ลากซันแบ็กมาง่ายกว่าติด
9-6 เปลี่ยนทรงครับ
เรียบร้อย ถ้าสวนได้ก็เรียบร้อย
6-9
ครับผม
เฮ้ยเต็มรอบ
ได้แต้ม
คือทำอะไรเนี่ย
7-9
ซันแบ็กดีกว่า
เฮ้ยเสาเว้ยเสา
ได้แต้มครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
8-9
กรรมการโซนเลยโทรศัพท์ จับใครมา
โอ้ยออกเร็วหนึ่งอ่ะ
เปลี่ยนทรงครับ
เตะแบบไหนวะ
ก็ยังว่าอยู่
9-8
ใช่ซันแบ็ก ลาก ซันแบ็ก
บ่ทันนี่ดีหัว
ได้แต้มครับ
ต้นฟุกอ่ะ ต้นฟุกเทียบกับซันแบ็กประมาณ
ได้
0-8
อ่า
เปลี่ยนทรงครับ
คลาสสิกมาก
3-2 ลอง 3-2
8
ราคา
0
ก๊อฟโทรมาก๊อฟโทรมา
เหรอ ท่านได้กลับ เออ ได้อยู่ ได้อยู่
ใครตกใครติดใครตก
เออเดี๋ยวไป นี่น่าเสียบเลยสนามอยู่เดียว
เออมาดิสอน ดูหัวอย่างเดียวสอนไปอย่างเดียว เอาจะเล่นแบบ เอาเสิร์ฟหัวดิ เฮ้ย เสิร์ฟหัวแล้วมันจะเสิร์ฟขาไหม
หัวจริงครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ หัวส่งต่อนะครับ 8-0 ลงครับ ส่งต่อนะครับ
ฮะ
0-8
ไม่ต้องลบไปดูแก้ไขไง
ออกครับ ได้แต้มครับ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ดูไหมเล่นจน200นู่นน่ะ
11-8
อะไร
เป็นส่งครับ
ดีบอกเขา ติด200บอกเขาทำไม
วันนี้ บางโอ แม่ ไม่อยากแม่บางโอไม่กล้ามารอดเลย
สองลองสองเอา
เออเสียมาเยอะๆเนี่ย
หัวส่ง
แบบนี้แหละ
8-11 ได้แต้มครับ
ไม่ออกใช่ไหม
9-11
ปาดเสือบหัว
เกี่ยวหน่อยดิ
เออเกี่ยวหัวละ เบิ่งเอา ออก
ออกครับ
เบิ่งรถเกี่ยวหัว โอ้โหเกี่ยวหัวครับเมื่อกี้ เต็มหน้าแดนเลย
ส่งต่อนะครับ
แน่นมาก
10-11
ต้องบอกว่าปาร์คเข้าให้ เต็ม
เต็ม
เต็มเกี่ยวไหม
เปลี่ยนทรงครับ
จบไปดิแม่นขนาดเนี้ยเตียนกดน้ำก็ได้อะ ไปน้องไป2 เมตร หรือว่าเสือบใส่กำแพง
ยอดหลาย
ไม่ดิ่งครับก็ใส่เตียงไป
11-10
เออยาว
ลงครับ
พันโต
เกมกับจบ
เหมือนเสือบใส่กำแพงอ่ะเหมือนเสือบใส่กำแพงอ่ะไม่ได้กลับ
แต้มเดียวนะครับ
โอ้จะที่หยอด
12-10
เดี๋ยวว่า เสือก็เปลี่ยน
เกี่ยวเลย
เปลี่ยนทรงครับ
เสิร์ฟกินมันเนี่ย ตามลูกรวดเลย
สามก็ลองเหมือนกัน
<laughs>
10-12
แค่นั้นแหละตะกร้อนะ
ลงครับ
ตะกร้อเขาไม่มีพื้นหรอกดูดิเขาใช้หัว
ก็พูดไป แต่ก็เขาใช้ได้แต่หัวจะมีพื้น
10
ปล่อยแล้วปล่อยออก
ออกครับเกมครับ
โอ้โหสอนโคราช
มีไหม
โอ้ต้นฟุกชนะนะครับพี่ปอนไปด้วยสกอร์
นักกีฬาค่าสนามด้วยนะครับ
13-10 แต้มนะครับ
โอ้โห